นี่
เอ้า เฮ้ย ทางไหนอะ
ตรงมาตรงมา
ตรงมาตรงไหนล่ะ
โอ้โหข้าคือดีโอ
อ๋อ
นี่ไหม
พี่มาแล้ว พี่มาแล้ว
ช่วยดำเนินเรื่องหน่อยครับ
โอเค
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเปิดประตูนี่ไง
หายเลย
กูอยู่บ้าน
โอ้ มาที่ไหนวะเนี่ย มันส่งเราไปทั่วเลยเนาะ
สักที่หนึ่งได้ไหม
เฮ้ยอะไร
ปิดไฟก่อน
อะไรข้างหลังวะ
โอ้โห ปิดไฟก็โคตรมืดเลย
อะไรข้างหลังวะเมื่อกี้
อ่ะดีๆ
คุ้นๆแล้วว่ะคุ้นๆแล้วว่ะ
คุ้นๆอีกแล้ว คุ้นๆอีกแล้ว
ไมเคิลแจ็คสันไหมวะมึงพากูไปไหนเนี่ยเต้มึงเฮ้ยพระ
นี่ไง ตามดีโอไป เอ้า นนท์ไปไหนอะ เฮ้ย
ไม่รู้มั่ว
เสียงอะไรอะ
จ๊ะเอ๋
เสียงอะไร
ไม่รู้
โห โห เสียงโคตรดัง โอ้โห กูจะแตก
พี่เปิดเสียงขีดหนึ่งขีดตัวอะไรอยู่ใน
มันมีตัววิ่งมา
ตัวอะไรอยู่ในตู้อะ
มีเมื่อกี้เห็นมีตัวอะไรวิ่งมาไม่รู้อ่ะยืนยืนตรงหน้าประตูเลยโคตรน่ากลัว
โอ้โห ซับซ้อนซ่อนเงื่อนจังวะ เส้นทาง
เชี่ย
กูตายกูตาย
ตรงนี้น่าจะเชี่ยรหัสอ๋อเป็นภาษาญี่ปุ่นเหรอ
ค้นหารหัสที่อยู่ใกล้ตู้
What the fuck
ชิบหายแล้ว
ทางนู้นดิ รหัสที่อยู่ใกล้ตู้มันบอก ตู้นี้หรือเปล่า
เอ่อ
นี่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 
ได้โปรดทุกคนช่วยเออ
โอ้โห ตาย
What the fuck เฮ้ยได้ละสวย
เฮ้ย
กากว่ะ
ได้
กากว่ะไอ้นนท์กากจัดเลย
นี่ไงแฉลง
กูเปิดเองเมื่อกี้ไอ้นนท์มึง
<laughs> เคลม
มึงพูดอะไรนะ
เคลมผลงานอีกแล้ว
Auto
มึงกากว่ะที่กูเปิดเองเมื่อกี้
Auto-Tune จัด
เดียวมา
อุ้ย
เอ้ย
อะไร อะไร
พี่
อะไรอะ
ใจหมดเลยไอ้กูวิ่งเมื่อกี้ผมวิ่งไปจ้าเอ๋ไปเลย
อะไร พี่ พี่ได้ยิน
เฮ้ย
วิ่งไปจ้าเอ๋
แต่เสียง
บวกเลขเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอันนี้นี่มาห้องนี้หน่อยอ๋อนี่นี่นี่ใช่ไหมเออนี่ไงมันจะมีผีตรงนี้โค้ด
ผี
มันเฮ้ยอย่าบังด้วย
อุ้ย
เก้าสามเจ็ด
อะไรอะ ไอ้นนท์มันยืนอยู่นั่น
เก้าสามเจ็ดแปดลองเข้าไปดิ
ไอ้เต้ระวัง
เก้าสามเจ็ดแปด
ดีโอก็งงเหมือนกัน
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เก้าสามเจ็ดแปด
กูไปแล้ว อยู่ไหนกันน่ะ
ทางออก
โห ไปไม่บอกพี่เลย
พี่อยู่ไหนพี่
อยู่นี่ อยู่นี่
สู้
อุ้ย เชี่ยแล้วเสียง
เป็นไงวะโอ้ยตกใจหมดเลยดีโอ
ไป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 
เก้าสามเจ็ด
ดีโอไม่กลัวนะ
ไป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 
เออถูกแล้วไปแล้วแล้ว
เป็นไง
เรียบร้อย เปิด
ตึงว่ะไง
อุ้ย
อัน
เชี่ย
เออ
นี้คือ
เดี๋ยวจะได้วิ่งวิ่งเล่นจากกันนะ
ไปไม่รอพี่แล้ว
ใกล้ๆโคมไฟไว้นะใกล้ๆโคมไฟพี่
ฮะ
อยู่ใกล้ๆแสงสว่างอยู่ใกล้ๆโคมไฟไว้
อยู่ใกล้แสงสว่างไว้
ใช่
แล้วเราถือแสงสว่างไว้ก็ถือว่าเราอยู่ใกล้แล้วนี่
ไม่รอด <chuckles> นั่นไงผีนั่นไงผี
อ่าแว้นไปแล้วแว้นไปแล้ว นั่นนั่นนั่น
แล้วมันถืออะไรมาด้วยอะ ไมเคิลแจ็คสันชัด
เอาแล้ว มันโชว์กีตาร์มันโชว์กีตาร์
ๆคือไมเคิลแจ็คสัน
เออควันขโมงด้วยควันขโมง พี่อยู่ใกล้ไฟพี่อยู่ใกล้ไฟ
อืม
อย่าอย่ามายุ่งกับกู
ทางตรงๆอย่างนี้มันน่าจะไม่วิ่งก็เดินเฉยๆแหละไอ้เหี้ยอันตรายทางตรงๆไอ้เหี้ย
ใช่
วิ่งมือเต็มเลยโอ้ต้องหลบไหมนี่
อืม
อาจ้า กูว่าต้องหลบแน่เลย
ต้องหลบต้องหลบเอ้าไอ้นนท์โดนไม่เห็นเป็นไรเลย
โดนโดนเจ็บอยู่เจ็บอยู่
เหี้ยกูตาย
อ้าว ไอ้เต้แตก มันบอกอะไรวะเนี่ย
อิหยังวะ เออพยายามพยายามพยายาม
สถานที่อะไรคือสถานที่
พยายามพยายามแบบแบบ ปีนต้นไม้ได้ไหมเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้
ยังปีนต้นไม้ได้ด้วย
มันอยู่บนต้นไม้เลยเพื่อนปีเตอร์
เหรอ
มันให้เราปีนทำอะไรเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่จริงด้วย
ปีเตอร์บนต้นไม้เพื่อนดูดีๆ
เนี่ยใส่แล้วเปิดประตูไปแล้วพี่อะไรจบเหรอ
ไม่ เฮ้ยแอดมินแม่งแอบขายเสื้อ
ซื้อเสื้อ
ขายเนียน
อะไรวะเนี่ย ต้องเอาอะไรมาวางวะดาบเหรอ
พระสงฆ์องค์เจ้าช่วยผมด้วยครับใบมีด
ถ้ามึงออโต้จูนเลย ต้องหากุญแจ
สถานที่
หากุญแจมาพี่เปิดประตู
เปิดเกะ ได้ไหมเกะก็เปิดไม่ได้
The mimic
นี่นี่พี่เจอแล้วเจอกุญแจแล้ว
โซ่มันล็อกอยู่
เฮ้ย เสียงอะไร
ไม่รู้ จ๊ะเอ๋ผี
มีคนเคาะประตู
ผีจ๋า เขาวงกตแน่เลย
เขาวงกตอีกแล้วเหรอ
ว่าไม่วิ่งตามมา
ไม่ใช่นั่นนั่น
ไม่วิ่ง
นี่ดอกไม้
ไม่เก็บดอกไม้ มาอ๋อมันต้องเอาดาบไปวางซะก่อน
ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้สัตว์กูตกใจเลย
อะไรนี่
จูออน
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมไม่ได้ยืนเนี่ยตกใจหมดเลย
ปา jump scare นี่ไอ้สัตว์ว่านึกว่าจะ jump scare กู
เขายืนดูโทรทัศน์เฉยๆไงเขาอยากดูโหนกระแส
ตกใจหมด
เฮ้ยนี่ไงดาบโอ้โห ไม่เห็นได้ไงวะ
วางเสร็จอุ้ยเฮีย
สแกร์ด้วย
ไม่โดนจำแกกันเหรอ
ไอ้เหี้ยตกกูตกใจแต่มันยืนมอง ไม่เอาพี่ผมโดนพี่ผมผมไม่ตกใจพี่
นี่ดอกไม้ใส่ยัง
ฮะ
นี่ใส่ดอกไม้อย่างงี้
พี่พี่ใส่ยัง
พี่ใส่แล้วพี่ใส่แล้วดอกไม้
ไม่ใช่ยัง
เหลือแต่สถานที่อีกอันนึงอะไรไม่รู้อะ
เอาไป แล้ว
ตกใจหมดเลย
แต่แต่ไม่น่าหมด
ไอ้ชื่อบื้อ
เอาเหี้ยเนี่ย เดียววับได้เดียวเล่นการเวลาไม่อะไรเนี่ย
เอาแล้วเฮียอะไรเนี่ยเขียนเต็มไปหมดเลย
วิ่งดิรอเหี้ยอะไรทางอย่างนี้ไอ้สัตว์นั่น
นั่นนั่นล้วงมันล้วงมันล้วง
นี่อะไร ใคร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 เล่นใครเล่นสโมกิ้งเป็นที
เฮ้ยพระ ต้องหา หาไฟมาใส่หรือเปล่า
มันจะมาล้วงกูอีกไหมเนี่ย
ก็นั่นแหละ
ไม่รู้เหมือนกัน
จะบ้าตายรายวัน
ไม่ก็เดินไปเจอผีนะสัตว์ ก็เดินไปเจอผีนี่กูฮานั่นไงผีไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ย
นั่น ไอ้นนโดนไอ้นนโดนไอ้นนโดน ตายนนไปแล้ว
มาได้ตาย
นี่ไงละครั้งหนึ่งที
สู้ๆเด้อ
นั่นแหละเดินดีๆนี่ไงเจอแล้ว
ไหน
เอาเสร็จแล้วไอ้
ผีไล่กู
เออเรียบร้อย
สัตว์เฮ้ย
อ้ากูแตก
ครบ
เฮ้ยมัน
มันแตกแล้ว
กดกด
มันบอกวิญญาณมาโดนปลดปล่อยแล้ว
E
มันให้เรา
แย่แล้ว
หาอะไรกันตอน
ไปปอบผีหรือเปล่า
อย่าบอกมาดิน้อง เฮ้ย ไม่ทัน จริงด้วยมันต้องกด E จากตัวผี
พี่ตามอยู่
เราต้องกด E มันน่ะ
อีแล้วไม่ได้เลยเลย
อ้าวเหรอ ทำไมนี้
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ผีเสื้อสีดำ
เออ
เอาไปทำอะไรใส่นี่เหรอ เรียบร้อย
อ่ะ
มึงโดนมึงกรีดมึงกรีดมึงคันคอ
เค
คุณเป็นฆาตกรมึงเป็นผี เป็นไงอะ
เปิดแบบอลังการ
เจอพวกกูไปทีมึงตายซ้ำตายซากไอเวน
เอ้า
อ้าว ทำไมมันคุ้น ๆ จังอะ
เออมันห้องแบบพวกเมื่อกี้นี่
เออ
เฮ้ย ไม่ใช่ เดินตรงมา อะไร ใครบอกให้เข้าประตู โอ้ บ้าหรือเปล่า
อันแน่ไม่ได้แหลกกูหรอก
ไม่เกี่ยว
อันแน่ไม่ได้แหลกกู
ด้วยด้วยครับ
อิหยังนี่
อย่าบอกนะว่าบอส
Cutscene
อืม
เฮ้ย ประมาณ
มึงไม่กลัวกูในรูปใช่ไหมนี่กูมาเป็นไอ้นี่เลยตะบองพลัม
เออ
มัน
จากสอบมาเมื่อเช้า สมองกูรั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ย กูจำอะไรไม่ค่อยได้เลย เฮ้ย ๆ
ต้องอยู่ในแสงสว่างหรือเปล่า
เฮ้ยเพื่อน ไปจุดตะเกียงให้หน่อย
อุ้ยกูโดนอะไรเนี่ย
นี่ไง อยู่ในแสงก็ไม่รอด
ง่ายๆมากพี่ไอเนี่ยพี่พี่พี่แค่ปวดหัวกับมัน ง่ายๆมากแบบไปชนแม่งเลยเชื่อผม
อ้าว ทำไมไม่เขียวอะ
วู้อยู่นู่นอ่ะ
เขียวแล้วไง
เฮ้ยมันมันมันต้องกดตามกระโหลก
อุ้ย
กด
เรียบร้อย
นะ
อืมแล้วก็ต้องดูเส้นทางการวิ่งของมันให้ดี
มันตามมันตามตามลายแสงอะ
นู่นๆมันวิ่งไปทางนู้น
แล้วกูก็โดนเหมือนกัน
เฮ้ยเกือบโดน
โดนนะ
เจอประตูแล้ว
โอ
เข้าเลยเพื่อนเข้าเลย้เพื่อน
วาร์ปเลยปะเออเข้าเลยถ้าเกิดเจอประตูแล้วก็เข้าเลย
เดี๋ยวก่อน
แม่งกว่าจะผ่านอะไรอีกเนี่ยมึงจะแพร่มอะไรอีกเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อันนี้คือ ไมเคิล แจ็กสัน
หุ่นเชิดหุ่นเชิด
อันนี้ไม่รู้ อันนี้ผีหน้ายิ้มไว้หัว เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้ตอน chapter สองนี่
เออนี่ผีคอยาว นั่น
ผีซามูไร <chuckles> ไอ้หลง
ริวหลง
จบแล้วมั้ง
เฮ้ย
จบแล้ว
เออ
จบ chapter แล้วมั้งเนี่ย
จบแล้วล่ะ ใช่ จบ chapter
โอ้ไม่นะนี่นะ
เล่นไอ้ตัวตลกเปล่า
ยังยัง
เอาดีได้ได้ได้
ยังไม่จบ chapter เลย เออ
นี่ไง End of the chapter สาม
สิ้นสุดบทที่สาม อี ตะบองพลัมมันควบคุมทุกอย่างอยู่
Run to the lobby